พี่ไปคุยกับทนายอั๋น ทนายอั๋นเนี่ยเขาบอกว่ามิสเตอร์เดวิดเนี่ยน่าจะงานเข้านะครับโดนตรวจสอบเรื่องกฎหมายการเงินนะครับ
ค่ะ
ตรวจสอบเรื่องฟอกเงินเผลอๆจะโดนอายัดทรัพย์ด้วยแล้วก็มีแนวโน้มมากที่มิสเตอร์เดวิดอาจจะต้องชิงขายสมบัติ ออกนอกประเทศไปก่อนเดี๋ยวช่วงนี้ไปชมคลิปทนายอั๋นครับ
ผมว่านะครับตอนนี้นะครับเดวิดคงปรึกษาทนายความนะครับขายทรัพย์สินแล้วหนีเอาเงินหนี แน่นอนนะครับขายรถหรูขายอะไรต่างๆ
แต่ว่าในส่วนของฟอกเงินเนี่ยมันจะไปเข้าปปง. หรือดีได้ฮะ
DSI นะครับ เท่าที่ดูแล้วนะครับวันนี้เนี่ย DSI เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนี่หลายส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับวันนี้ที่มาคุยกันเนี่ยนะครับที่สำนักนายกเนี่ย
ครับ มีใครบ้างครับ
มาในส่วนมาในกองของทรัพยากรทางธรรมชาติซึ่งน่าจะผิดและน่าจะเข้าเงื่อนไขของ DSI จะรับเรื่องว่าเรื่องนี้นะครับเกี่ยวข้องกับ DSI หรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ทางธรรมชาติเนี่ยเขาดูว่าที่ดินเนี่ยนะครับในชายฝั่งทะเลเนี่ย มีเนื้อที่เท่าไหร่ต้องเกินกว่า50ไร่ มูลค่าราคาประเมินเนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่า100ล้าน ว่ากันว่าประเมินคร่าวๆที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับน่าจะ 2,000 ล้านมั้งเข้าอยู่แล้ว
ตรงวิลล่าตรงนั้นอ่ะนะใช่ไหม
เนื้อที่ที่เป็นการออกนส.3ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยนะครับน่าจะประมาณ
อ๋ออ่าฮะ อืมอืมอืม
2,000 ล้านน่าจะเข้าแล้วแหละ
อืม
ส่วนทีนี้ว่านะครับ สำนักนายกก็สั่งการให้ DSI ดูทั้งระบบอยู่แล้วนะครับนอกจากกรม
ครับ
ทางธรรมชาติเนี่ยนะครับก็ว่ากันเรื่องของกองฟอกเงิน DSI มีหลายกองกองฟอกเงินดูได้อยู่แล้วครับเพราะถ้าตอนนี้นะครับเมื่อสักครู่เจ้าหน้าที่
อ่าครับ
DSI ประสานมาเอาข้อมูลจากผมเพิ่มเติมหมายความว่าเขากำลังจะลงทำการสืบสวน
อืม
ลงเลขออกเลขเลยนะครับเป็นเรื่อง สืบสวน
ครับ
ซึ่งภายในอาทิตย์นี้นะครับจะต้องเอาข้อมูลมานะครับเพื่อมาสรุปว่าตกลงคดีนี้นะครับ จะดำเนินการในส่วนไหนกับใครอะไรยังไงได้บ้างส่วนเดวิดฟอกเงินไหม นะครับอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ส่วนปปง DSI เขาอาจจะส่งไปปปงหรือ DSI มีหน้าที่ในการที่จะบังคับใช้ ว่าด้วยพรบที่มีโทษทางอาญาหมายความว่าในส่วนอาญาเอาไปจำคุกร้องทุกข์กล่าวโทษในส่วน อาญาได้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับตรวจสอบเส้นเงินได้ครบถ้วนกระบวนความ
อืม
ทำการยึดส่งปปงต่ออะไรเงี้ยนะครับมันจบที่ DSI ได้เลย
อืมโอ้อย่างนี้แสดงว่าคุณเดวิดนี่น่าจะโดน
นะครับ ผมเชื่อว่าดอกไม่ต้องดูว่าเงินที่เอามาเนี่ยนะครับเป็นเงินขาวสะอาดหรือเปล่าและเขาอยู่จัดอยู่ในประเภทที่ฝรั่ง เป็นพวก กระทำผิดข้ามชาติหรือไม่อย่างไรยังไม่ไปจุดนั้นเอาแค่ว่า ในส่วนหากินกับช้างผมก็เชื่อว่าน่าจะหนักอยู่
อืม
ประเด็นสาระสำคัญที่ผมไปยื่นหนังสือและ อยากดำเนินการให้ทางท่านนายกกรุณาสั่งการเนี่ยก็คือเรื่องของการเอาฝรั่งที่มีพฤติการมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีย่ำยีหัวใจนะครับทำให้เกียรติภูมิของความเป็นคนไทยมันลดลง โทษนะครับก็คือให้ไสหัวออกจากแผ่นดินไทย
อืม
ผมว่านะครับตอนนี้นะครับเดวิดคงปรึกษาทนายความนะครับขายทรัพย์สินแล้วหนีเอาเงินหนี
อืม
แน่นอนนะครับขายรถหรูขายอะไรต่างๆแต่ว่าอะไรที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับก็อาจจะขายยากหน่อยก็อาจจะนะครับให้แฟนให้อะไรสู้ในส่วนคดีอะไรว่ากันไปส่วนสังหาริมทรัพย์รถหรู สร้อยแหวนเงินทองพวกนี้นะครับผมเชื่อว่าเขาก็คงจะรู้ข้อนี้ดีว่าอาจจะมีความเสี่ยงที่ทางหน่วยงานภาครัฐไม่ต่อวีซ่าให้เขาผมคงโยกย้ายหนีแล้วล่ะมั้งขายแล้วมั้ง
ถ้าไม่หนีก็เจออายัดเจอยึดนี่
ถูกต้องครับ
ก็หมดเลยนะเอาไปไม่ได้นะ
ครับ สิ่งที่เดวิดจะทำคืออะไรรู้ไหมครับขาย ผมเดานะ ขายสังหาริมทรัพย์แล้วหนีเลยแล้วเนี่ยนะครับหนีเอาเงินหนีแล้วก็หนีไป
อืม
เพื่อนบ้านหรืออะไรก็ว่ากันไปหรือกลับบ้านเขาเผลอๆบ้านเขาอยู่ไม่ได้ติดแบ็คลิสต์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ
เราไม่รู้ว่าเขามีอะไรที่นู่นด้วยใช่ไหม
นะ ครับผมถึงให้ไปเช็คภูมิหลังว่าเขาเป็นใครมาอย่างไรเป็นเพียงแค่รปภ.เล็กๆแต่มารวยนะครับก็ ส่วนนี้ก็ต้องไปดูแหละนะครับ
อืม
แล้วก็ขายสังหาริมทรัพย์ได้แล้วเงินเอาไป ส่วนสังหาริมทรัพย์ทำไงครับก็ให้แฟนขายแล้วก็เอาเงินไป
ครับ
อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับผมว่าเดวิดคงเลือกทางนี้นะครับคงไม่ดื้อหรือมากล้าที่อยู่ต่อหรอก
อืม ตามกระบวนการกฎหมายนี่ถ้าเกิดว่ามิสเตอร์เดวิดขายทุกอย่างที่เขามีหมดเนี่ยนะ
ครับ
การเอาเงินออกนอกประเทศ มันยากหรือง่ายขนาดไหนครับทนายอั๋น
ว่ากันว่าเอาเงินออกนอกประเทศเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรถ้าเกิน 500,000 ก็มีปัญหาแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าการบังคับใช้กฎหมายเจ้าหน้าที่ในส่วนเกี่ยวข้องอันนี้เราพูดถึงช่องทางตามกฎหมายนะครับเข้าเครื่องบินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับยาก
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าช่องทางทางธรรมชาติที่ กฎหมายไม่รองรับเนี่ยนะครับเอาหนีตามอะไรต่างๆในหิ้วอะไรเนี่ยนะครับก็ไม่รู้แหละว่าเจ้าหน้าที่จะตรวจตาเข้มงวดแค่ไหนอย่างไร
ทนายอั๋นภัทรพงศ์สุภักษรนะครับออกมาประเมินว่า ตอนนี้มิสเตอร์เดวิดน่าจะปรึกษาทนายความแล้วล่ะเตรียมขายทรัพย์สินหนี ก่อนที่จะเจออายัดเงินแต่ประเด็นที่สำคัญจริงๆนะเดี๋ยวเรา
ค่ะ
ไปรอฟังนะครับ